อาร์เซนอลยังเดินหน้าเต็มสูบ หวังปิดดีลเอเบเรชี เอเซ่กองกลางตัวรุกฟอร์มฮอตของคริสตัลพาเลซแม้ว่าค่าฉีกสัญญามูลค่า 68 ล้านปอนด์จะหมดอายุลงไปแล้วก็ตาม รายงานจาก BBC ระบุชัดว่า เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเอเซ่ได้สิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา หรือเพียง 2 สัปดาห์ ก่อนที่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ จะเปิดฉากในวันที่ 15 สิงหาคม แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อ แหล่งข่าวเผยว่า เอเซ่ได้แจ้งความต้องการอย่างชัดเจน ว่าเขาอยากย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอล โดยการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ แต่ปัญหาใหญ่คืออาร์เซนอลยังไม่สามารถตกลงค่าตัวกับพาเลสได้ เพราะปืนใหญ่หวังเจรจาต่อรองให้ราคาลดลง หลังจากค่าฉีกหมดอายุ ขณะที่พาเลสยังยืนยันราคาเดิมอยู่ในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม The Gunners เชื่อว่าหากลากดีลไปถึงช่วงท้ายตลาด คริสตัลพาเลซอาจยอมอ่อนข้อเพื่อเลี่ยงไม่ให้เอเซ่เดินเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญา ซึ่งจะทำให้ค่าตัวของเขาลดลงอีกในตลาดถัดไป และก็ไม่ใช่แค่เรื่องอนาคตเท่านั้น เอเซ่ยังโชว์ผลงานสุดโหดในซีซั่นที่ผ่านมา มีส่วนสำคัญพาพาเลสคว้าแชมป์ FA คัพอันยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ สถิติของเขาก็ไม่ธรรมดาเลย ลงสนามไปแล้ว 167 นัด ยิง 40 ประตู และทำแอสซิสต์อีก 28 ครั้ง ให้กับสโมสรแห่งลอนดอนใต้ ด้วยวัย 27 ปี เขาเข้าสู่ช่วงพีคของอาชีพ และอาจเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญในแผงเกมรุกของมิเกลอาร์เตต้า งานนี้แฟนปืนใหญ่ต้องรอลุ้นว่าอาร์เซนอลจะยอมทุ่มเท่าไหร่ เพื่อปิดดีลดาวเตะพรสวรรค์สูงรายนี้ให้ได้ก่อนตลาดจะปิด แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ